ข้อที่หทุกคนฟังให้ดีอันนี้เคยบอกไปแล้วนะคะเพราะมันอยู่ใน9้าข้อจริงๆคุณจงเห็นเลขแห่งความโชคดีตลอดเวลาจริงๆแล้วค่ะถ้าเป็นในเรื่องของหมอดูศาสตร์หมอดูศาสตร์ตัวเลขเขาจะให้เราค่พกเลขหเพราะเลขหกับเลข9้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะสิ่งศักดิ์สร์เงินทองความโชคดีการงานแต่สําหรับครู ครูให้คุณพก4 5 6ให้คุณเห็น4 5 6เพราะมันจบทุกกระบวนความเลยสุภาพความโชคดีเรียกเงินเรียกออเดอร์เรียกคนดีมีคุณธรรมมีศิลธรรมนูน่นนี่มันครบมันไม่ต้องวนเว h อแล้วนะคะไม่ต้องวนเวอแล้วเพราะฉะนั้นข้อ5คุณจำไว้ดีค่ะคุณจงเห็นเลข4 5 6บางคนก็จด4 5 6ใส่ในเป๋าตังเขียนเองนี่แหละ ใส่ในกระดาษสีแดงนะคะแล้วเขียนเลข 4, 5, 6ใส่ในกระเป๋าตังค์ทุกครั้งที่คุณเปิดทุกคนคุณจะรู้สึกว่าคุณเห็นความโชคดีเมื่อคุณฝึกเห็นความโชคดีนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยมันมาทางไหนช่างมันนะคะโอเคนะแค่คอยสังเกตก็พอว่า,วามาจริงไหมแค่คอยสังเกตก็พอว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณทำแล้วชีวิตคุณอะ่ะมันดีขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดเหมือนที่ครูแบบมาบอกจริงไหมนะคะ 4 5 6หรือหรือนะคะคุณไม่อยากพกในกระเป๋าตังคุณไม่อยากพกในกระเป๋าให้คุณนะคะใช้ที่บ้านคุณมีนะไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษขาวก็ได้อะไรก็ได้ใช้ปากกาดแดงหรือว่าอะไรก็ได้ะคะ่ะใช้สีแดงประกอบให้คุณนะคะติดไว้ที่หัวนอนหัวนอนนะคะอย่าติดปลายเท้านะถ้าติดปลายเท้าไม่แนะนํา แนะนำด้านข้างเตียงก็ได้หรือหัวนอนก็ได้หรือตรงที่คุณจะส่องกระจกก็ได้หรือที่กระจกใหญ่ๆบานใหญ่ๆของคุณก็ได้ให้คุณได้เห็นสี่ห้าหกอยู่เป็นประจำเพราะสี่ห้าหกมันเป็นการยืนยันแล้วมันเป็นการยืนยันเลยนะว่าเป็นเลขเป็นเป็นเลขที่โคตรโชคดีอะ่ะโดนโคตรโชคดีคุณรู้กันไหมว่ามหาเศรษฐีที่เขาค่ะซื้อทะเบียนสี่ห้าหกหรือขอบ้านเล็กที่สี่ห้าหก หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ4 5 6เขาใช้เงินมหาศาลมากบอกตรงนี้ก่อนนะเขาใช้เงินมหาศาลมากเพราะมันคุ้มบอกแค่นี้ว่ามันคุ้มมากเพราะฉะนั้นข้อห้านะคะเลข4 5 6ต้องเห็นเป็นประจำต้องมีต้องใช้นะคะ